สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์ให้เรานะครับผมสำหรับวันนี้ใครกำลังมองหาเฟิร์นหูช้างนะครับผมเฟิร์นหูช้างหัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผม หัวใหญ่ ๆ แบบนี้วันนี้เรามีมาแค่ ยี่สิบ หัวนะครับผมเรามีมาแค่ ยี่สิบ หัวนะเฟิร์นหูช้างเอาไปแปะติดต้นไม้นะครับผมเอาไปตกแต่งสวนจัดสวนตกแต่งคาเฟ่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหัวกำลังพอเหมาะพองาม ราคาก็กำลังพอเหมาะพองามเช่นกัน มีอยู่ ยี่สิบ หัวนะครับ วันนี้เรามีมาจำหน่าย ยี่สิบ หัวนะครับผมหัวละนะครับผมเพียงหัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ขอค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท เป็นหัวละ ห้าร้อย ส่งฟรีนะครับผมหัวละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีหัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเฟิร์นหูช้างสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา อุปกรณ์ตกแต่งสวนต้นไม้จัดสวนเก๋ๆไม่เหมือนใครนะครับผมเฟิร์นหูช้างหัวใหญ่แบบนี้หัวละ ห้าร้อย บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมหัวละ ห้าร้อย บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเฟิร์นหูช้าง ผมมีมาเซตนี้แค่ ยี่สิบ หัวนะครับผมหัวละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะ สนใจโทรมาหาเราได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเฟิร์นหูช้าง เอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยแป๊บเดียวครับผมเลี้ยงง่ายหน้าฝนเนาะโตเร็วนะครับผมฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้หายากนะครับ เฟิร์นหูช้างนะ หรือกระเช้าสีดา